เปิดตัวแล้วที่ยุโรป vivo V40 5G ใช้ชิป Snapdragon 7 Gen 3 ให้กล้องหลังเลนส์ ZEISS คู่ รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ ล่าสุดทาง vivo ก็ได้เปิดตัว V40 5G ที่ยุโรปอย่างเป็นทางการแล้วครับ พร้อมกับโปรโมทว่าเป็นสมาร์ทโฟน partner UEFA Euro 2024 ด้วยครับ
ยู
โดยรอบนี้มีการอัปเกรดหลักๆ คือ ได้กล้องที่มีการพัฒนาร่วมกับทาง ZEISS ตั้งแต่รุ่นไม่โปรเลยครับ โดยมีสเปคทั้งหมดตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED โค้งขนาด 6.68 นิ้ว ความละเอียด 1.5K 2800 คูณ 1260 พิกเซล ความสว่างสูงสุด 4,500 nit มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 7 Gen 3 ให้แรมมาแบบ LPDDR4X มีให้เลือก 8 GB กับ 12 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 2.2 มีให้เลือก 256 GB กับ 512 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย Funtouch OS 14 ให้กล้องหลังคู่เลนส์ ZEISS ที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f1.88 พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS และเลนส์ ultra wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 มุมมองกว้างสุด 92 องศา กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP68 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ สมาร์ทโฟน vivo V40 5G เปิดราคาที่ยุโรปเริ่มต้นอยู่ที่ 599 ยูโร หรือประมาณ 23,500 บาทครับ